Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Time Machine Podcast คุณรู้ไหมอะไรเกิดก่อน ข้อที่ เก้าสิบสอง ซิทคอมเรื่องใดออกอากาศก่อนกัน ระหว่างกอไก่ บ้านนี้มีรัก ขอไข่ บางรักซอยเก้าหรือคอควาย เป็นต่อ สิบ วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อขอไข่ บางรักซอยเก้าออกอากาศก่อนเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีตามมาด้วยข้อคอควาย เป็นต่อออกอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม และสุดท้าย ข้อกอไก่ บ้านนี้มีรัก ออกอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ข้อที่ เก้าสิบสาม เกมใดเปิดตัวก่อนกัน ระหว่างกอไก่ Angry Birds ขอไข่ Cookie Run หรือคอควาย Subway Surfers สิบ วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อกอไก่ เกม Angry Birds เปิดตัวก่อนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเกมแนวลับสมองที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัทจากฟินแลนด์ที่ชื่อ Rovio Mobile ตามมาด้วยข้อคอควาย เกม Subway Surfers ที่เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นเกมแนววิ่งหลบรถไฟที่พัฒนาโดยบริษัทกิลูประเทศเดนมาร์ก และสุดท้ายข้อขอไข่ เกม Cookie Run ที่เปิดตัวครั้งแรกในวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเกมแนววิ่งไร้จุดสิ้นสุดที่พัฒนาโดย Dev Sisters ข้อที่ เก้าสิบสี่ บริษัทใดเกิดก่อนกัน ระหว่างกอไก่ บริษัทผลิตนมตรามะลิ ขอไข่ บริษัทผลิตนมโฟร์โมสต์ หรือคอควาย บริษัทผลิตนมไทยเดนมาร์ก สิบ วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อขอไข่ บริษัทผลิตนมโฟร์โมสต์ก่อตั้งก่อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยแรกเริ่มคือบริษัทโฟร์โมสต์อาหารนมกรุงเทพจำกัดที่ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไอศครีมในชื่อการค้าไอศครีมโฟร์โมสต์ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นนมโฟร์โมสต์ที่มีขายตามท้องตลาดในปัจจุบันตามมาด้วยข้อคอควาย บริษัทผลิตนมไทยเดนมาร์กที่ก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ในชื่อฟาร์มโคนมและศูนย์อบรมไทยเดนมาร์กตามความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเดนมาร์กและต่อมาได้โอนย้ายเป็นรัฐวิสาหกิจในชื่อองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย และสุดท้ายข้อกอไก่บริษัทผลิตนมตรามะลิที่ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ โดยบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดที่หลังจากนั้น สี่ ปีก็ผลิตมะลินมข้นหวานที่เรารู้จักกันในปัจจุบันออกมาจำหน่าย ข้อที่ เก้าสิบห้า อะไรเกิดก่อนกันระหว่างกอไก่ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ ขอไข่ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟหรือคอควายผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมซันซิลค์สิบวินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อขอไข่น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ไม่ได้เกิดก่อนเพราะที่เกิดก่อนคือข้อคอควายผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมซันซิลที่เกิดขึ้นก่อนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นสินค้าในเครือบริษัทยูนิลีเวอร์ ตามมาด้วยข้อขอไข่ น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดและบริษัท The Lion Fat and Oil ประเทศญี่ปุ่น และสุดท้ายข้อกอไก่ ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยบริษัทดอกบัวคู่จำกัด ข้อที่ เก้าสิบหก เพจใดเกิดก่อนกันระหว่างกอไก่ เพจขอบสนาม ขอไข่เพจดราม่าแอดดิก หรือคอควายเพจใต้เตียงดารา สิบวินาทีจับเวลา หมดเวลาเฉลยข้อขอไข่เพจดราม่าแอดดิกสร้างขึ้นก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเพจสำหรับคนชอบเสพติดดราม่าโดยมีจ่าพิชิตเป็นแอดมินและมาสคอตประจำเพจตามมาด้วยข้อคอควายเพจใต้เตียงดาราที่สร้างขึ้นครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเพจอัปเดตวงการบันเทิงที่กระตุ้นให้เหล่าขาเผือกไม่ได้หลับไม่ได้นอน และสุดท้ายข้อกอไก่ เพจขอบสนามสร้างขึ้นครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเพจรวมวาไรตี้เรื่องกีฬาผ่านการพากย์และสร้างคอนเทนต์ให้ความรู้ ข้อที่ เก้าสิบเจ็ด นักแสดงคนไหนเกิดก่อนกัน ระหว่างกอไก่ ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ ขอไข่ ซงจุงกิ หรือคอควาย เต๋อฉันทวิทย์ ธนเสวี สิบ วินาที จับเวลา หมดเวลา เฉลย คอกอไก่ ซันนี่สุวรรณเมธานนท์เกิดก่อน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซันนี่เป็นนักแสดงไทยที่แจ้งเกิดจากผลงานภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท ตามมาด้วยข้อคอควาย เต๋อฉันทวิทย์ธนเสวี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เต๋อเป็นนักแสดงไทยที่มีผลงานภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ ที่ทำรายได้ไปราว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท และสุดท้ายข้อขอไข่ ซงจุงกิที่เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่โด่งดังจากละครเรื่องชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ โดยได้เรตติ้งในตอนจบทั่วประเทศสูงถึง สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ เก้าสิบแปด เพลงใดปล่อยก่อนกัน ระหว่างกอไก่ เพลง Baby One More Time ของ Britney Spears ขอไข่ เพลง My Heart Will Go On ของ Celine Dion หรือคอควาย เพลง Candle in the Wind ของ Elton John สิบ วินาที จับเวลา หมดเวลาเฉลย ข้อคอควาย เพลง Candle in the Wind ของ Elton John ถูกปล่อยก่อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก โดย Elton John บันทึกเพลงนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่มาริลีนมอนโรที่จากโลกไปก่อนหน้าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ก่อนจะมีเวอร์ชันบันทึกเสียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่ออุทิศให้กับเจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์ที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนสิ้นพระชนม์ โดยเอลตันจอห์นยังบรรเลงเพลงนี้สดๆในพระราชพิธีพระศพของเจ้าหญิงอีกด้วย ตามมาด้วยข้อขอไข่เพลง My Heart Will Go On ของ Celine Dion ถูกปล่อยเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ไททานิก ณ ช่วงเวลานั้น ปรากฏการณ์แจ็คกับโรส fever ดังไปทั่วโลก สุดท้ายข้อกอไก่ เพลง Baby One More Time ของ Britney Spears ที่ถูกปล่อยเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นเพลงเปิดตัวของป๊อปสตาร์ชาวอเมริกัน โดยอัลบั้มนี้ทำให้ทั่วโลกเรียกเธอว่า Queen of Pop